สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเทรน Lazada ครับ
พอดีมีคำถามมาจากทางบ้านนะครับว่า ร้านค้าของเราเนี่ยนะครับเช็คแล้วว่าโอ้โหคนเข้าดูเยอะมากนะครับเช็คจากหน้าโทรศัพท์มือถือเนาะที่มือถือเราก็จะมีอ่า stat นะครับคือข้อมูลทางสถิติว่ามีคนเข้าชมร้านค้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยอดขายเท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับมีล่าสุดนะครับคำถามมาเมื่อคืนนี้เองนะครับว่า คนเข้าชมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แต่ออเดอร์มีแค่หนึ่งชิ้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นคำถามโลกแตกมากปวดหัวมากว่าโอ้โหคนเข้าขนาดนี้แล้วทำไมทำไมขายไม่ได้เลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมให้มองสองมุมนะครับถ้าเป็นเคสนี้นะ อันดับแรกคือหนึ่งเรื่องของสินค้า อันดับสองนะครับเรื่องของภาพรวมของร้านค้าเรา นะครับเรื่องของสินค้านะครับ ตัวสินค้าเนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะครับไม่งั้นคนคนจะไม่เข้าไปดูเพราะว่าคนจะดูตามการ search นะครับการ search หาข้อมูลเป็นหลักนะครับคราวนี้ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ภาพรวมร้านค้าเราแล้วว่าเออสินค้าเนี่ยมันน่าสนใจแล้วมันมันเหมาะจะที่ให้เขาซื้ออ่ะคือเขาเขาจะตัดสินใจซื้อได้ไหมนะครับผมก็เลยแยกมาเป็นเอ่อห้า ห้าประเด็นนะครับห้าประเด็นที่เวลาลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ซื้อมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับอ่ะนะครับประเด็นแรกนะครับถ้ากรณีนี้นะครับเข้าลูกค้าเข้าเยอะนะครับคนเข้าชมเยอะแล้วขายไม่ได้นะครับคือขายได้น้อยเนี่ยหนึ่งนะครับเรื่องของสินค้าลองดูนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสินค้ากระแสไหมมันหมดเทรนไปแล้วหรือเปล่า นะครับทำให้แบบเออคนกดเข้ามาดูหน่อยนะครับแต่อารมณ์อารมณ์คนลูกค้าเนี่ยก็จะประมาณว่า เฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้อะไรเงี้ยไม่รีบนะครับมีไม่รีบไม่รีบคือมันมันหมดเทรนไปแล้วอะแต่มันยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนเนี้ยนี่ครับ อาจจะต้องดูเรื่องของสินค้าเราเป็นหลักนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนไหมนี่ครับเปลี่ยนไหมนะครับสองนะครับสินค้าไม่เป็นที่ต้องการ ไอ้คำว่าสินค้าไม่เป็นที่ต้องการเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเอ่อ ลูกค้ามองว่าสินค้าเราเนี่ยต่อเนื่องมาจากข้อแรกคือยังไม่สำคัญแล้วเขาก็ไปทำการเอ่อเขาอะไรอะไปซื้อสินค้าที่มันสำคัญก่อนไม่ใช่ไม่จำเป็นสินค้าเราจำเป็นนะครับแต่ในช่วงเวลานั้นน่ะยังไม่เป็นที่ต้องการนะครับเอาง่ายๆเลยอย่างช่วงโควิดเนี่ย นะครับช่วงโควิดที่อยู่กับบ้าน นะครับที่คนอยู่กับบ้านกันเนี่ย นะครับคราวนี้มันก็ต้องมีสินค้าที่จำเป็นคือสินค้าที่คนต้องดำดำรงชีพอยู่กับบ้านคือคือจำเป็นแต่สินค้าที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย นะครับคนก็จะหยุดการซื้อหรือซื้อน้อยลงนะครับถึงเข้ามาดูเยอะขึ้นแต่มันเกิดอำนาจในการตัดสินใจว่า เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้มันไม่รีบอะอะไรเงี้ยนะครับไปเอาของที่มันรีบก่อนนะครับอยู่กับบ้านอะไรของกินใช่ไหมของกินของซ่อมบ้าน อะไรเงี้ยของใช้ในบ้านเนี่ยมันจะมันจะเป็นเอาพวกนี้ก่อนนะครับเพราะฟุ่มเฟือยก็อย่างเช่น เอ่อโทรศัพท์มือถือนะครับอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์อุปกรณ์เสริมรถยนต์ มันยังไม่จำเป็นไงถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากได้จริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าเขาต้องจำเป็นจริงแล้วถึงจะซื้อ ใช่ไหมครับถูกต้องไหมถูกต้องไหมอ่านะครับโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็เอ่อยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับเอ่อมาสัก สิบยี่สิบ คนผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าไลฟ์ไม่ได้บอกล่วงหน้านะนะครับอันนี้ก็แบบช่วงบ่ายๆเออนึกคลึ้มๆว่าเออเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์นะครับอ่ะกลับมานะครับปัญหานะครับข้อที่สามนะครับสำหรับร้านค้าที่มีคนเข้าดูเยอะแต่ยอดขายน้อยนะครับข้อแรกคือสินค้าอาจจะหมดเทรนด์ข้อสองนะครับมันอาจจะเกิดจากสินค้าไม่จำเป็นยังไม่มีความจำเป็นในช่วงเวลานั้นนะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่ายังไม่ต้องซื้อกันตอนนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะค่อยๆซื้อนะครับ ข้อสามนะครับลูกค้าเข้ามาแล้วตัวเลือกเยอะนะครับสินค้าที่ตัวเลือกเยอะก็คือเป็นสินค้าที่ขายดีเคยขายดีมาก่อนหรือเป็นสินค้ากระแสที่คนหาเยอะๆเนี่ยนะครับ ลูกค้านะครับก็จะเข้ามาดูแล้วเนี่ยมีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับคู่แข่งเราก็เยอะตามเพราะอะไรเพราะคนมันหาไงลูกค้าหาไงมันขายดีนะครับเราดันไปขายสินค้าในหมวดเนี้ยในหมวดคนที่เขากำลังหาเขาขายดีอะนะครับอย่างเช่นอะไรครับของเล่นเด็กคือของเล่นเด็กเนี่ยมันมีเยอะมากแต่เราดันไปขายไอ้ส่วนที่คนแบบต้องการเยอะๆอะต้องเป็นแบบมันเป็นสินค้ากระแสที่แบบคนบะต้องการในช่วงเวลานั้นพอดีอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงช่วงเวลาที่มันยังไม่จำเป็นอะ มันก็จะดาวลงมาอย่างช่วงโควิดเนี้ยถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับการเสริมพัฒนาการสินค้าที่พ่อกับแม่เล่นกับลูกได้อยู่กับบ้านเนี่ยเล่นด้วยกันได้อันเนี้ย จะดีกว่าสินค้าที่แบบเออเป็นกระแสให้เด็กเล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่เหมาะอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับลูกค้ามีตัวเลือกเยอะมันมีสงครามราคาด้วยทำให้แบบมีการ มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีการให้ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจนะครับมีตัวเลือกในการตัดสินใจเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาดูแล้วเพื่อเปรียบเทียบนะครับต่อมานะครับก็ ลูกค้าเข้ามาแล้วร้านค้าของเราเนี่ยคะแนนไม่ดีเลย พอจะเคยเป็นไหมเคยเป็นไหมคือถ้าเราซื้อของออนไลน์เนี่ยบางทีแบบมันมีตัวเลือกเยอะใช่ไหมต่อต่อมาจากข้อสามเมื่อสักครู่นี้นะข้อสี่ก็คือนะครับคะแนนอะไรต่างๆของร้านค้าเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับมันรู้สึกว่าโอ้โหร้านค้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บจัดส่งก็ช้าคะแนนร้านก็ไม่ดีรีวิวสินค้าก็ไม่ดี อย่างเงี้ยถามว่าเป็นคุณคุณจะซื้อไหมทั้งที่ว่าร้านข้างๆกันน่ะมีรูปไม่เห็นมีรีวิวที่ดีกว่ารูปสวยกว่านะครับราคาเท่ากันก็ได้แต่แพงกว่าก็ได้แต่ร้านอีกร้านหนึ่งอ่ะดีกว่าของเราอันนี้ลูกค้าให้ดูยังไงก็ไม่ซื้อเพราะมันมีตัวเลือกเยอะกว่า นะครับอันนี้คือข้อสี่เนาะคือคะแนนร้านรีวิวอะไรไม่ดีเลย <laughs> ไม่ดีเลยทำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ซื้อนั่นคือนะครับเรื่องของการเลือกซื้อบน Lazada นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อบน Lazada เลยเป็นผู้ขายเดียวผมแนะนำว่าไปลองซื้อนะครับลองดูเราจะได้รู้ว่าระบบการสั่งซื้อระบบการจัดการของแต่ละร้านเป็นยังไงเราจะได้เห็นข้อดีข้อเสียอย่าคิดว่าขายอย่างเดียวหูขาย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 แต่ไม่เคยแบบไปดูระบบการสั่งซื้อการเลือกซื้อเลยนะครับอ่ะนะครับต่อมานะครับข้อห้า นะครับข้อห้าก็คือพ่วงมาจากข้อสามข้อสี่นั่นก็คือสินค้าเราอ่ะมันไม่ดึงดูดนะครับลูกค้าค้นหาเจอที่มันมียอดเข้าชมเพราะอะไรครับเพราะลูกค้าเนี่ย search search จากหน้า Google ใช่ไหมพิมพ์พิมพ์พิมพ์นะครับเช่นของเล่นเด็กสามขวบพิมพ์เข้ามาเจอโอ้โหของเล่นเด็กเพียบเลยกดดูมาทุกร้านเลยลูกค้าเพราะว่ามันเยอะมากนะครับแต่เราไม่ดึงดูดให้ลูกค้าที่จะซื้อนะครับนอกจาก ตัวเรื่องของราคาเรื่องของรีวิวแล้วการดึงดูดเนี่ยที่นี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ ทำรูปภาพมีคลิปวิดีโอ นะครับในตัวสินค้าบางอย่างมันต้องมีฟังก์ชันการใช้งานวิธีการเล่นตัวอย่างอะไรต่างๆรวมถึงเราไม่เคยมีโปรโมชั่นร้านค้าเลย ไม่มีคูปองลดราคาไม่ทำโปรโมชั่นนะครับอันนี้ก็ต้องมาลองดูนะว่าถ้าเกิดใครยังไม่ทำเนี่ยก็ควรจะทำด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจลูกค้าเนี่ยมีโอกาสตัดสินใจมากขึ้นอย่างผมซื้อของเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าผมเลือกซื้อบน Lazada มากกว่าไม่ใช่ว่าผมสอน Lazada นะแต่ผมรู้สึกว่าร้านค้าบน Lazada เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดความไว้ใจหรือว่าความมั่นใจมากกว่านะครับผมก็เลยลองไปรีเสิร์ชนะครับถามคนสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเป็นเป็น คนทำงานประจำทั่วไปเนี่ย นะครับ เอ่อคนทำงานประจำเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะไป Shopee มากกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเข้าง่ายมีคูปองลดราคาราคาถูกนะครับแต่กลุ่มคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านนะครับเจ้าของบริษัทนะครับหรือคนที่เป็นระดับ หัวหน้างานนะครับมีตำแหน่งอะไรเนี้ยผมไปลอง research ดูถามเขาบอกว่าเขาเลือก Lazada มากกว่านะเพราะว่าดูความมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องราคานะครับอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆในการตัดสินใจนะครับถ้าเราสามารถเก็บลูกค้ากลุ่มนี้ให้เกิดความไว้วางใจได้เราก็จะมียอดสม่ำเสมอนะครับผมยกตัวอย่างจากเคสผมเองผมขายเนี่ยผมขายแพงกว่าร้านค้าอื่นนะในของที่ผมขายนะครับถ้าใคร เรียนคอร์สออนไลน์ผมอยู่ผมจะพูดเสมอๆว่าหนึ่งผมจะไม่ทำสินไม่ขายสินค้าขายดีนะครับผมจะขายสินค้าที่ขายได้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆหมายความว่าโอเคแหละมันขายไม่ดีถ้าคนจะเข้ามาขายเนี่ยมันต้องคิดก่อนมันต้องสต็อกของแต่ผมอ่ะสามารถที่จะเอาของมาสต็อกนิดๆหน่อยๆนะครับค่อยๆขยับขยายแล้วตั้งราคาให้เหมาะสมให้มีกำไรอย่างน้อยสองเท่าสามเท่าแล้วค่อยๆขายไปค่อยๆขายไปนะครับจังหวะดีๆนะครับบางตัวนะครับสินค้าเนี่ยคนกำลังหาพอดีแล้วของเราเนี่ยมันมี traffic สะสมมีคนติดตามร้านค้าเข้าแคมเปญนะครับมีคูปองอะไรต่างๆให้กับลูกค้าเลือก มีโอกาสที่เขาจะกดซื้อ นะครับณตอนนี้เนี่ย นะครับให้ทุกคนมองว่าสินค้าอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับให้มีความน่าสนใจนะครับหนึ่ง รูปภาพนะครับพูดเสมอคือรูปภาพเนี่ย keyword ทุกคนลูกค้าหาเจอแล้วรูปภาพเนี่ยแตกต่างคนอื่นไหมโดดเด่นไหมนะครับมีคลิปวิดีโอไหมนะครับมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆไหมนะครับให้ลูกค้าเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็ก็เป็นทางหนึ่งที่ที่พอจะช่วยร้านค้าใหม่ได้นะครับอ่าร้านค้าใหม่ๆหรือว่าร้านค้าที่ลูกค้าเข้ามาดูเยอะแล้วมีปัญหาว่ายอด เอ่อยอดคนเข้าชมเยอะนะครับแต่ไม่มียอดขายนี่ครับหรือยอดขายต่ำ นะครับคราวนี้คำถามก็จะกลับมาอีกว่าโอเคเรารู้แล้วว่ามันมีเหตุผลอยู่ประมาณห้าข้อว่าทำไมลูกค้าไม่ซื้อหรือมันมีตัวเลือกอะไรเงี้ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ย ให้ทุกคนนะครับไปที่ วิเคราะห์ธุรกิจ ไปดูเลยว่าสินค้าตัวไหนของร้านค้าเราที่คนเข้าดูเยอะๆนะครับในรอบ สามสิบ วันที่ผ่านมาอ่ะสามสิบ วันนานไปอ่ะเจ็ดวันก็ได้นะครับโดยไปที่วิเคราะห์ธุรกิจนะครับเลือกสินค้าและประสิทธิภาพ จะมีช่องให้ติ๊กทั้งหมด ห้า ช่องนะครับให้ติ๊กทั้งหมดให้เลือกได้ ห้า ช่อง เราสามารถเลือกดูได้ว่าสินค้าที่ลูกค้าค้นหาเยอะๆนะครับสินค้า ที่มียอดขายเท่าไหร่นะครับคนซื้อเท่าไหร่เราเลือกคัดออกมาดูนะครับถ้างงไปดูในหัวข้อวิเคราะห์ธุรกิจนะครับในคอร์สออนไลน์ผมก็มีในช่อง YouTube ก็มีทำไว้ให้นานแล้วนะครับแต่ว่าในคอร์สออนไลน์เนี่ยมันจะมีอัปเดตกว่านะครับผมอัปเดตข้อมูลอะไรต่างไว้ให้ก็ดูในนั้นได้นะครับเอ่อพอเข้าไปพอพอเราไปดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสินค้าเราบางตัวเนี่ย มันจะบางตัวเนี่ยคนเข้าดูเยอะมากโดดๆเลยแล้วขายไม่ได้ ค่าเฉลี่ยนะครับอัตราการซื้อต่อการเข้าชมคือ ซี ที อาร์ มันต่ำมากพอมันต่ำมาก เนี่ยมันต่ำมันต่ำมากก็คือเราจะต้องดูแล้วว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยคนก็ดูเยอะแล้วขายไม่ได้เกิดจากอะไร เปิดเข้าไปดูใหม่ครับวิเคราะห์ใหม่เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมยกตัวอย่างผมนะผมไปเจอว่าหนึ่ง นะครับชื่อสินค้าเนี่ยเออมันผิดปกติมันมันมันเอ่อตั้งไว้น้อยเกินไปไม่ใช่คนคำที่คนค้นหาแต่ก็ยังมีคนเข้ามาดูเพราะว่าผมไปใช้ Seller Pix นะครับอันดับที่สองนะครับรูปภาพนะครับรูปภาพเนี่ยเราแบบโหยังเป็นรูปที่ก๊อปคนอื่นมาอยู่เลยนะครับเป็นรูปที่ถ่ายแบบธรรมดาไม่ได้การตกแต่งไม่มีรายละเอียดไม่มีเรื่องของวิธีการราคาอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในส่วนของรายละเอียดสินค้าเรามีการใส่ไว้ไหมนะครับในบางสินค้านะครับไล่ดูทีละจุดเลยนะครับต่อมานะครับสินค้าเรานะครับโปรโมชั่นเคยมีไหม มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับลดคูปองลดราคาโปรโมชั่นแบบยิ่งซื้อยิ่งลดคือ Flexi Combo เคยทำไว้ไหมเคยทำ bundle ไว้หรือเปล่านะครับหรือไม่เคยทำอะไรเลย นะครับก็ต้องมาดูแล้วว่าจะใช้ นะครับแคมเปญใช้ตัว ฟีเจอร์ไหนมาช่วยใช้งานนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอาสินค้าของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสินค้าของร้านค้าอื่นร้านค้าอื่นที่อยู่บน Lazada นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบนะครับกับคนอื่นเราจะเห็นว่า รูปภาพรายละเอียดเนี่ยมันต่างกันไหมราคาเขาสูงเกินไปหรือเปล่าราคาเราสูงเกินไปหรือเปล่าเราเคยมีการลดราคาไหมนะครับเรามีการจัดโปรโมชั่นไหมเราก็จะเห็นภาพแล้วนะครับโอเคแหละเราเริ่มแก้นะครับแต่ใจเย็นมันอาจจะขายได้เลยหรือยังไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามันก็มีอีกหลายปัจจัยนะครับที่ลูกค้าจะตัดสินใจเหมือนกันถูกต้องไหมนะครับอย่างเราซื้อเนี่ยบางทีเราก็ต้องตัดสินใจนะครับหลังจากที่เราแก้ไขแล้วให้รอเวลานะครับถ้าคิดว่ามันแก้แล้วแก้อีกมันไม่ดีนะครับมันยังไม่ได้เลยนะครับโอเคไม่ต้องซีเรียส <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะนะครับแสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นนะมันหมดเทรนด์จริงๆถ้าถ้าเราแก้แล้วนะครับถ้าเราดูรายละเอียดหมดแล้วนะครับมันมันหมดเทรนด์จริงๆแล้วก็ไว้รอช่วงแคมเปญมีแคมเปญใหญ่แคมเปญลดราคาเนี่ยค่อยทำการลดราคาลงมาเพื่อทำการทำการปล่อยสต็อกนะครับลดราคาแต่มีกำไรนะครับให้มีกำไรนะครับส่วนใหญ่อีกส่วนหนึ่งคือที่ที่มีปัญหานั่นก็คือเอ่อร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยตั้งราคาแล้วแล้วตั้งแล้วกำไรน้อยเกินไปเพื่อต้องการ dump ราคานะครับทำบางทีก็เป็นผลเสียนะทำให้หลายๆหลายๆเอ่อลูกค้าเนี่ยที่เป็น คนที่เขาพร้อมจะจ่ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกเกินไปอ่ะมันมันไหวปะวะอะไรเงี้ยผมก็มีแบบมี รู้จักกับเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะชอบทักมาถามว่าอันเนี้ยของแท้ไหมเพราะมันถูกเกินแล้วพอผมก็เลยเปิดเข้าไปดูดูไปดูมาเหมือนรีวิวเองอ่ะมีรีวิวเดียวสองรีวิวแต่เหมือนรีวิวเองโอ้โหดีจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบมันเหมือนมันเหมือนแบบเป็นรีวิว make ขึ้นมาอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ดูออกไงนะครับหลายๆคนก็ใช้วิธีการ make make review อันเนี้ยมันก็ทำได้มันก็ไม่ได้ผิดมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดปกติเพราะว่า หลายๆร้านก็ทำแต่บางทีอ่ะมัน make เยอะเกินไปเนี่ยทำให้ลูกค้าไม่เริ่มไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเรื่องของเอ่อการการ ตั้งราคาเรื่องของรายละเอียดนะครับรีวิวร้านค้านะครับอ่ะสรุปนะครับ ห้าข้อที่ผมเอ่อ list มาให้ว่าสาเหตุที่สินค้าเราเนี่ยคนเข้าชมเยอะแล้วไม่มียอดนะครับนั่นคือหนึ่งสินค้าเนี่ยหมดเทรนด์ไหมคือแบบเอาไว้ต่อเอาเอาไว้ก็แทบจะขายไม่ได้เนี่ยหมดเทรนด์ไปแล้วสองไม่ไม่ได้เป็นที่ต้องการในช่วงเวลานั้นอย่างพวกสินค้ากระแสสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับในบางช่วงก็คือคนไม่ได้ต้องการมันมันก็จะหยุดไปก่อนนะครับสามนะครับตัวเลือกนะครับมีตัวเลือกเยอะร้านค้าอื่นเนี่ยตั้งราคาถูกกว่าทำรูปสวยกว่ามีการบริการที่ดีกว่าตอบแชทไวกว่านะครับสี่นะครับภาพรวมของร้านค้าคะแนนร้านรีวิวนะครับต่างๆไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะครับทำให้ลูกค้าไม่เลือกเขาไปเลือกของที่แพงกว่าแต่รีวิวดีกว่านะครับคะแนนร้านดีกว่าความมั่นใจเยอะกว่าโอเคป่ะนะครับห้านะครับ เออสินค้าเราไม่ดึงดูดเลยเลยเพราะไม่มีอะไรที่แบบ แบบดึงดูดลูกค้าว่าให้ให้เขาตั้งใจซื้อกดเข้ามาซื้อนะครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้มองสินค้าแค่ตัวเดียวเขามองหลายอย่างเรามีเคยมีการจับคู่สินค้าไหมจับโปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลดนะครับให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยซื้อไปแล้วเนี่ยรู้สึกความคำว่าคุ้มเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้อ่ะใครมีคำถามไหมครับ
ครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอยากสนับสนุนนะครับอยากเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วหนึ่งนะครับผมรบกวนนะครับใต้ลิงก์นะครับอ่ะคลิปนะครับคลิปนี้นะครับจะมีลิงก์นะครับเป็นการ donate นะครับคือการสนับสนุนนะครับแค่ค่ากาแฟคนละหนึ่งแก้วสมมุติถ้าอยากจะเลี้ยงผมนะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการสนับสนุนขึ้นมาเนี่ยนะครับผมจะนำรายได้บางส่วนนะครับไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือหมาแมวนะครับจอหมาแมวจรนะครับซื้อคือผมเป็นคนเลี้ยงแมวนะครับผมก็จะรู้จักคนที่เขา ช่วยเหลือแมวจรแล้วก็ขาดทุนทรัพย์ในการที่ต้องไปช่วยเหลือเนี่ยผมจะทำบุญเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดมีการ donate สนับสนุนทางช่องของผมเนี่ยนะครับโดยการคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะครับที่เขียนว่าเลี้ยงกาแฟนะครับก็อันนี้นะครับผมจะเอารายได้บางส่วนที่เพื่อนๆสนับสนุนนะครับไปทำบุญด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
สวัสดีครับผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ